ปลาเอ็นข้อมือขาดหลังจากนั้นเขาเลยตัดสินใจจะเป็นพ่อครัวเปิดร้านของตัวเองเออมันมี fact นิดหนึ่งครับผมกำลังคิดว่าอ่าถ้าถามว่าเรื่องของการที่เอ็นข้อมือมันจะขาดได้เนี่ยมันต้องเป็นการอุบัติเหตุสองชั่วโมงต่อสองชั่วโมงอย่างต่ำนะถ้าเกิด เรามองในกว้าง
Right, got a fix on the next ring. Check your map.
เออ คือเอ็นมือมันมีสิ่งสำคัญในการควบคุมการเคลื่อนไหวของนิ้วมือ นะเอ็น
First blood.
มือขาดได้คือส่งผล
If you can't handle the heat, stay out of the fire pit.
ต่อการทำงานการหั่นปลาครับการทำซูชิต่างๆอะไร ประมาณเนี้ยซึ่งเรื่องของข้อมือเนี่ยกับการทำซูชิอ่ะมันมีอะไรที่เกี่ยวโยงกันมหาศาลด้วยเช่นถ้าเกิดว่าคุณใช้มือไม่ได้ใช่ไหมคุณก็จะไม่สามารถหั่นปลาได้
Round one. Beginning ring countdown.
การหั่นปลาต้องใช้มือ
Chill, mates. Just crafting.
เอาปลา
ไม่มีคนลงแล้ว
ปั้นข้าวไปหั่นตกลงไปนะเออต้องใช้มือปั้น
We've got a minute until the ring closes.
ข้าวให้เป็นก้อน การวางบน
If you want it,
ถ้วยการตกแต่งจานคือ
bag it.
Attention,
มันใช้มือหมดเลย
the champion has been eliminated.
เพราะซูชิเนี่ยมือเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากว่า มันจะอร่อย
Our champion has fallen.
หรือไม่อร่อยคือมันอยู่ที่มือการเคาะการนวดข้าวอะไรประมาณนั้นเออการแตะปลาลงไปเงี้ยมือเลยสำคัญมากนะซึ่งอันนี้อนิเมะเนี่ย ใส่ว่าอุบัติเหตุของเอ็นข้อมือของ
Ring's closing in forty-five. It's close.
เชฟคนเนี้ยเขาขาด
We can go now.
ขึ้นมาเว้ยมันเลยเป็นเรื่องใหญ่มากของเขานะแต่พ่อเปิดร้าน
Extra treasures here. I like
อาหารไม่ได้
Points on you.
เขาเนี่ยเป็นร้านอาหารได้จริงคือเขารักในอาหารมากเขาก็
I marked the next ring on your map.
เลยมาเป็นเถ้าแก่ร้านเป็นนักลงทุนแทนเลยจ้างคนมาทำให้อะไรประมาณนั้น
Phoenix kit here. Phoenix kit here. Helmet here.
ซึ่งหลังจากที่สารวัตรได้ฟังข้อมูลของหลายๆ
Level two.
Thirty seconds remain.
คนมาก็ว่าแล้วใคร
Safety is an arrow shot away.
ที่แบบว่าจะให้กินจานอย่างที่มากินได้โดยที่คนอื่นอะไรเงี้ยด็อกเตอร์ก็เลยเสนอว่าถ้าหากจานใบนั้นเนี่ยเป็นออเดอร์ที่เขาสั่งผ่านจอเนี่ยมันจะมีฐานรองนูนขึ้นมาผู้หมวดก็เลยบอกว่าอืมงั้นถ้าคิดแบบนี้เนี่ยป้าที่นั่งทางขวาของผู้ตายก็ น่าสงสัยอยู่นะเพราะว่าป้าแกสามารถ
Activating jump drive.
Almost there. We are close.
ป้ายยาคนได้แล้วก็รู้ว่าใครเป็นคนสั่งจานนี้
Leveled up.
เออก็เลยแปะยาพิษไปแล้ว
Ha!
แกก็กินอะไรประมาณนั้น
I'm getting to mod me.
I bet we'll find something
ซึ่ง อาจจะสั่งอาหารผ่านออเดอร์แล้ว
Ah, can't forget the upgrade though.
เห็นว่ามีจานรองว่าตัวเองคนสั่งก็เลย
Open supply bin over there.
ป้ายยาไปประมาณนี้แต่ป้า
Upgraded and ready to take them for a test run.
ก็บอกว่าเธอไม่ได้เห็นหน้าจอสั่งอาหารของผู้ตายด้วยซ้ำ
We should meet up here, darlings. We're all outside the ring, and a wall of death is coming our way.
ว่าใครเป็นคนสั่งจานนี้เธอ จะรู้ได้ไงว่าจานนี้เป็นของใครนั่ง ด้านขวาเนี่ยวนไปอีกเนี่ยมันมีคนตั้งเยอะแยะทีนี้สารวัตรก็เลยกลับไปสงสัยคนใส่หมวกเออนี่อีลุงใส่หมวกเลยนะแต่ว่าพี่หมวกก็บอกว่าถึงจะรู้ว่าลุงนักรีวิวเนี่ยแกสั่งอะไรใช่ไหมผมอาจจะเห็นหน้าจอจริงนั่งใกล้เขาก็จริงเนี่ยแต่ว่านั่นตาเปล่าแปะยายังไงเรามันวนซ้ายเออเพราะลุงนักรีวิวเนี่ยจะกินจานใบไหนเขาก็ต้องเห็นอยู่ดีแล้วเขาก็นั่งอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันก็วนมาตรงเนี้ยมันก็กลับมาลูปเดิมว่าจะป้าย
Setting up shop.
ยายังไงและคนที่มองเห็นจอสั่งเมนูได้ก็มีแค่เขาเท่านั้นแต่ว่าเถ้าแก่เนี่ยก็เห็นด้วยเช่นกันนะเพราะหลังจาก
Mama's got a brand new bag.
ที่ทะเลาะกันเนี่ยคือเถ้าแก่ก็ยืนอยู่หลังลุงนักรีวิวตลอดจนแบบลุงแกล้มลงไปอ่ะคือไม่ได้มีใครแปะยงแปะยาเลยเว้ยยืนอยู่ข้างหลังเพราะว่าแบบเหมือนกดดันอ่ะอ่ะมึงจะกินของกูฟรีใช่ไหมกูยืนอยู่หลังมึงเลยมาเนี่ยเออมึงรีบกินรีบไปซะอะไรวะเนี่ยจนลุงแกล้มลงไปเถ้าแก่ก็เลยเล่าว่าเพราะลุงนักรีวิวอาหารนะเอกอาหารดังมากเลยเออไม่อยากจะให้แบบมีปัญหาอีกเขาก็เลยยืนคุมอยู่ข้างหลังก็เลยเสนอว่าอ่างั้นไม่คิดตังค์เออกินเท่าไหร่ก็แล้วแต่ละกันจะกินต่อแหละแต่ว่าออกจากร้านไปเงียบๆนะก็คือลุงเนี้ยตัดสินใจจะกินต่อจริงไหมครับกินจนอิ่มไงเพราะกินฟรีอ่ะ
Care package on high.
อ๋อไม่มีตังค์ซื้อเรือ
เถ้าแก่ก็เลยยืนเฝ้าอยู่แบบนั้นเพื่อไม่ให้เขาก่อเรื่องอีกประมาณนั้นลุงนักรีวิวก็ไม่ได้สั่งอะไรเป็นพิเศษด้วยนะผมเห็นเขาหยิบแต่ซูชิบนสายพานเท่านั้นเองทีนี้ก็มีคนถามว่าแล้วทำไมยังสงสัยพวกเขาอยู่เออป้าอ้าวแล้วจะสงสัยใครอีกยังไงล่ะแล้ว
Havoc here. Right <laughs>
ฉันก็บอกว่า
Now this is what I'm talking about.
ตำรวจแล้วเนี่ยฉันบริสุทธิ์ทั้งๆที่ตรวจสอบแล้วว่าไม่พบยาพิษในตัวเขา ด้วยเนี่ยจะเอาอะไรอีก
Got a helmet here. Level one.
สารวัตรก็เลยบอกว่า
Throwing jump drive.
ก็มันก็ลำบากใจนะครับ แต่ว่าผมก็ยังจับคนร้ายไม่ได้ไง ก็ยังไม่รู้วิธีฆ่าลุงนักรีวิวเนี่ยคนร้ายเนี่ยมันฆ่ายังไง แต่โคนันคิดว่าคนร้ายเนี่ยคือหนึ่งในสามคนนี้แหละ คือป้า นี่คือเป็นครั้งแรกที่เราเห็น เราเห็นสีหน้าป้าแบบนี้เป็นครั้งแรกนะแบบเออน่ากลัวน่ากลัวหน่อยลุงใส่หมวกคนที่สองแล้วก็สามคือเชฟโคนันสรุปว่าลุงสามคนนี้เนี่ยทีนี้
เข้าวงวะ
New kill leader.
ทุกคนต้องมาคิดแล้วว่าสามคน นี้ใครมีน้ำหนัก
Bet they used a rampart for them shots.
มากที่สุดกัน ซึ่งจริงๆในอนิเมะเขาวาดมาให้เห็นสีหน้าของแต่ละคนว่าใครคือตัวร้าย
Charging my shields.
แต่ว่ามันก็แบบเหมือนได้เข้าสถานการณ์ได้เฉยๆเพราะว่ามันยังสรุปตัวคนร้ายไม่ได้ใช่ไหมล่ะวาดหน้าแบบนี้ขึ้นมาของทุกคนอ่ะให้เรารู้สึกว่าเออใครก็ได้ที่มันจะสามารถเป็นคนร้ายในสามคนนี้ได้
Throwing jump drive.
นะครับแต่มีหนึ่งคนในสามคนนี้ที่ใบหน้าจริงๆเนี่ยคือแบบใบหน้าแบบตาตก ตลอดเวลาเลยคือแบบคิดมากแล้วดูแบบเป็นกังวลตลอดเวลานะคือพี่คนใส่หมวกเนี้ยดูใบหน้าแกแบบมีความเศร้ามีความ
Activating jump drive. Opening shop.
วิตกกังวลตลอด
Come see the merchandise.
อ๋อ
เวลาเลยแล้วก็ดูไม่น่าจะใช่คนร้ายที่ใส่หมวกนี้น่าจะไม่ใช่นะแต่เรายังไม่รู้นะ
อีก
ส่วนป้าก็มีลักษณะที่แบบเป็นทรงกลมๆ
Nice choice.
ใช่ไหมแบบก็แบบก็โมโห
You got good taste.
แหละแต่ว่าเออการทำร้านเจ๊งคือแม่งก็เป็นแรงจูงใจประมาณหนึ่งนะแล้วก็เถ้าแก่คือหน้าทรงเหลี่ยมเอ่อระหว่างหมวกที่แกใส่กับหน้าแกเนี่ยคือผมว่ามันก็เหลี่ยมพอๆกันนะแล้วก็ไม่รู้ว่าการที่ทะเลาะกันก่อนหน้านี้เขาจะ
Mama's got a brand new bag.
หูยวงไกลวะโอ้
ใช้วิธีในการ ฆ่ากับแกงกันหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจนะสิ่งที่ทุกคนกำลังสงสัยตอนนี้ก็คือเขาไปแปะยาพิษได้ยังไงใช่ไหมทีนี้
เข้าไป
เซฟเซฟเซฟ
โคนันคิดว่าลุงที่ตายน่าจะถนัดซ้ายหรือเปล่าเออลุงนักรีวิวนะ
วงไกลวะ
เออเขาถนัดซ้ายหรือเปล่านะฮะสังเกตจากเม็ดข้าวที่ติดอยู่บนมือซ้ายเขาเนี่ยเขาน่าจะใช้มือซ้ายหยิบซูชินะแล้วถ้าเกิดว่าทาพิษไว้ตรงด้านซ้ายของจานที่ม้วนมาเนี่ยคนร้ายก็น่าจะมีพิษติดที่นิ้วด้วยหรือเปล่าสารวัตรก็เลยให้เอาจานทั้งหมดไปตรวจสอบว่าเออมีจานไหนบ้างที่มันแบบมีไซยาไนด์เพิ่มเติมหรือเปล่าอะไรเงี้ยมีพิษจานอื่นอีกไหมเออแต่โคนันก็ยังสงสัยอยู่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้าคนอื่นที่ถนัดซ้ายล่ะเออมันจะเป็นยังไงหรือว่าถ้าเป็นเด็กที่จะหยิบจานสองมืออยู่แล้วเนี่ยจะโดนไหมซึ่งมันก็โดนแน่นอนนะแล้วคนร้ายจะเจาะจงวางยาพิษที่จานของผู้ตายได้ยังไงถึงแม้ว่าจะรู้ว่าเขาถนัดซ้ายแต่ป้ายยามือซ้ายคนอื่นขวามันก็ใช่ว่าทางร้านเนี่ยลุงนักรีวิวจะถนัดซ้ายคนเดียวซะหน่อยถูกป่ะพอโคนันมาดูที่โต๊ะลุงนักรีวิวเว้ยเขาก็เห็นชิ้นของซองพลาสติกที่ถูกฉีกหนึ่งชิ้นอยู่บนโต๊ะก็คืออันนี้เออถ้าเกิดว่าเป็นบ้านเรามันก็คือซองวาซาบิเออถ้าเกิดว่าใครเคยกินซูชิสายพานมันมีซองวาซาบิไหลมาใช่ไหมใส่ถ้วยมาก็ฉีกนะแล้วก็ใส่จานหรือบางร้านคือก็เป็นถ้วยมาแล้วก็ตักลงไปในจานประมาณนั้นแต่ว่าซองวาซาบิอ่ะมันจะให้เรื่องของความอนามัยมากกว่าอีการที่แบบว่าเป็นถ้วยแล้วตักวาซาบิใส่จานแล้วเอาถ้วยคืนอ่ะไอ้ตรงป้ายเนี่ยมันเป็นป้ายโดนจานคนอื่นแล้วมันก็ถูกส่งต่อส่งต่อเรื่องของความอนามัยมันอาจจะไม่เท่ากับซองวาซา
Lovely idea. Mates, that's one bad
บิ
เข้าหนึ่งมาเข้าหนึ่งมา
leader.
หลังจากนั้นผู้หัวหน้าก็บอกว่าจานที่หายเนี่ย
You see that? <laughs> They're hitting enemies.
มันมียาพิษนะครับแล้วก็ต้องจัดการเลยซึ่งระหว่างนั้นเองเนี่ยเกนตะก็หิวโอ้ยหิวมากเลย
What an idiot. <laughs> New kill leader.
เฮ้ยสองรอบแล้วเนี่ยเอออยากจะ
Bet they used a rampart for them shots.
กิน แล้วก็เสียดายที่ซูชิบางจานมันจะถูกทิ้งเดี๋ยวผมรับหน้าที่กินเองเออผมหิวเนี่ยโคน ที่ได้ยินก็เลยนึกถึงของไฮบาระได้เดี๋ยวนะ กินใหม่อีกรอบนึงเหรอกินรอบสองงั้นเหรอ
Next ring ain't close.
ตอนนั้นคือด็อกเตอร์ขอผ้าเช็ดหน้าของไฮบาระมาเช็ดแว่น
มันไปยังไงโก้
เหนื่อยจังเลยเช็ดแว่นอ่ะขอยืมผ้าเช็ดหน้าหน่อยเช็ดแว่นอ่ะเช็ดแว่น
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ไฮบาระก็บอกกับด็อกเตอร์ว่า
เข้าแล้ว
ให้ไปใช้ผ้าเช็ดมือของ
มาหน่อยได้ปะมาหน่อยได้ปะ
ที่ร้านทางเข้าร้านเนี่ยมีด็อกเตอร์เขาก็มีผ้าเช็ดมือไงเอาไปเช็ดแว่นสินะมันก็สะอาดมันก็แหละเออ
เข้าแล้ว
มันอยู่มันอยู่
จะไปใช้ผ้าของหนูทำไมวางอยู่ทางเข้าร้านอ่ะไปหยิบสิโคนันได้ฟังอย่างนั้นผ้าเช็ดมือเดี๋ยวนะอ๋อเข้าใจถึงวิธีการลงมือของคนร้ายแล้วคนร้ายคือหนึ่งในสามคนนั้นที่วางเฉพาะอยู่นั่นเองอยู่
เฮ้ยรออะไรวะ อยู่ในเนี้ย เฮ้ยเอ เอฟเคเหรอ
และวิธีทำลายหลักฐานที่แนบเนียนและยังแยบยลอีกด้วยซึ่งหลังจากนี้จะเป็นการเปิดเผยวิธีการของคนร้ายครับแล้วก็เปิดเผยตัวฆาตกรผมว่าทุกคนต้องไปดูเบาะแสก่อนนะ
อ้าว
Pipe down, Susie.
เพื่อนไม่เอ เอฟ เค จริงอ่ะ
A minute's ticking. If we aiming to live, then best not foul it up, eh?
เพื่อนบอกว่า
Hold your butts.
อยู่นี่ไง
Crafting.
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โก้ โอ้ยิงไม่โดนว่ะระยะนี้ บินเข้าไปแล้ว
เข้ามาทางไหน
บินเข้าวงอะโก้เราต้องเข้าวงแล้ว ไกลเกินว่ะ
มา
Tossing up some amped cover.
มากกว่านี้หลังว่าเดาถูกหรือเดาผิดนะอ่ะทีนี้มันมีเรื่องของการใช้ประโยชน์จากร้านซูชิจานเวียนที่คนนั้นพูดถึงว่าเนี่ยมันก็ใช้ประโยชน์จากการเวียนจานของซูชิร้านนี้แหละผู้ต้องสงสัยทั้งสามคนเนี่ยพยายามบอกให้ตำรวจเลิกสงสัยตัวพวกเขาและพวกเขาก็มีข้อมูลมากพอที่จะไม่เป็นคนร้ายเพราะวิธีการทำเนี่ยมันไม่เอื้ออำนวยกับทั้งสามคนเลยนะทาคางิก็เลยบอกว่าทั้งสามคนเนี่ยยังมีโอกาสอยู่ที่จะเป็นคนบ้ายาพิษแต่ว่าขอทุกคนใจเย็นก่อนนะครับทุกคนร้าน
โก้เข้าวงอ่ะ
Right.
ออกไป ไหนเออทั้งสามคนก็เลยถามตำรวจว่าอ้าวแล้วถ้าพวกเราเป็นคนร้ายจริงเนี่ยพวกเขาจะทำยังไงให้ซูชิกินจานเฉพาะจานที่มียาพิษ
Got a fix on the next ring. Check your map.
อืม
ล่ะซึ่งมันก็เป็นคำถามที่ตำรวจก็ยังตอบไม่ได้แต่ตำรวจก็ค้นตัวพวกเขาแล้วแล้วก็ไม่พบยาพิษแล้วพวกเขาจะเป็นคนร้ายได้ยังไงโคนันก็เลยใช้เสียงของดรอากาสะอธิบายถึงวิธีแล้วก็ใช้อุบายในคดีนี้ซึ่งตอนนี้เป็นตอนหนึ่งที่โคนันไม่ต้องใช้เข็มยาสลบกับตารุโมริหรือว่าใครก็ตามเพราะว่าดรอากาสะรู้เรื่องโบการแปลงเสียงเยอะใช่ไหมแต่เพียงแต่ว่าการที่โคนันจะบอกทริคของคนร้ายเนี่ยคือหนึ่งในสามคนนี้คือมีความขยับปากนะดรอากา
Charging my shields.
เอ้า
สะต้องขยับปากให้ตรงกับที่โคนันพูด
เพื่อนตายแล้วเหรอ
ซึ่งลองนึกภาพเพื่อนเราพูด
ไปซื้อบัตรเลย
หลัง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 มาหลังมาโก้เรารอเลย
แล้วเราต้องขยับปากตามที่เพื่อนเราพูดอีกทีนึงคือมันเป็นเรื่องยากมากแบบเราไม่รู้ว่าเพื่อนจะพูดอะไรถูกไหมแล้วดรอากาสะ
มีคนไหม มีคนไหม
หลังมาหลังมาหลังมาโก้
Putting up some amped cover.
สู้ไหวไหม
Getting damage. One sec. Using my Phoenix.
ไหวไหมไหวไหม
โอ้สู้ไม่ได้เลยว่ะ <coughs> สู้ไม่ได้เลยว่ะ โลบ้าโคตรกากเลย
This isn't my first time.
เล่นโกได้ไงวะเนี่ย
ศะก็ไม่รู้ว่าโคนันจะไขคดียังไงเออเพียงแต่ว่าจู่ๆเสียงตัวเองก็ดัง
แรงตกแล้ว เขาอะ
ไอโลบ้าเล่นโกได้ไง
หลังจากโกหกร้อยอ่ะเหลือ silver แล้ว แรงตกรัวๆเลยยิงไม่ได้เลย
ครับเอออ๋อแล้วแล้วก็ต้องขยับปากตามไป และเรื่องราวมันก็เฉลยครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยยาพิษมันไม่ได้อยู่ที่จาน แต่ว่ามันอยู่ที่ผู้ตายที่ไปสัมผัสอย่างอื่นมาก่อนที่จะหยิบจาน ยาพิษไม่ได้ถูกวางที่จาน โคนันน่ะยื่นหัวออกมา แล้วถามกับเด็กๆว่า ถ้าสมมุติว่ากินไปหลายจานแล้วเนี่ย พวกเขาจะต้องจับกับอะไร โดยเฉพาะโต๊ะของเกนตะ อืม เดี๋ยวนะ จับกับอะไรอย่างนั้นเหรอ ซึ่งโคนันน่ะให้ไปดูที่ของที่อยู่บนโต๊ะ แต่ก็ไม่มีบนที่นั่งของเกนตะ อายุมิก็เลยเข้ามาดูเห็นว่า อืม บนที่นั่งของเกนตะไม่มีตะเกียบ ไม่มีตะเกียบเหรอ เพราะเกนตะใช้มือหยิบซูชิกิน เกนตะไม่ได้ใช้ตะเกียบ ไฮบาระมาพูดเสริมว่าคนที่กินซูชิโดยใช้มือเปล่าเนี่ย และจะกินจานต่อไปเนี่ยคือเขาจะมีนิสัยแบบว่าหยิบผ้าเช็ดมือมาอ่ะหยิบซูชิกินกึบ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 ไป
Oh, I love a good party, mate.
ฉีกผ้าเช็ดมือ เช็ดมือ เพื่อที่จะหยิบ
Best way to show off the gear.
ชิ้นต่อไปเออคนร้ายเลยเอายาพิษใส่ไว้ที่ผ้าเช็ดมือ แต่ว่าสารวัตรก็บอกว่ามันไม่มีผ้าเช็ดมือบนโต๊ะของลุงนักรีวิวนี่ด็อกเตอร์เลยให้สารวัตรดูอ่าแล้วเนี่ยนะครับ เนี่ยฮะ
This match is gonna be extra, uh, extra,
มันเป็น กองผ้าเช็ดมือที่มันฉีกอยู่เนี่ยมันเป็นเนี่ยแสดงว่าลุงนักรีวิวเนี่ยฉีกผ้าเช็ดมือจริง
extra extravagant. That's the word.
แต่ประเด็นคือผ้าเช็ดมือมันหายไปไหน มันเป็นของที่หยิบเข้ามาในร้านตั้งแต่ต้นแล้ว
Introducing your champion.
แล้วถึงแม้ว่าผ้าเช็ดมือมันจะมีพิษอยู่ แต่มันเป็นแบบเนี่ยมันหยิบมาตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยหน้าร้านเนี่ยจะรู้ได้ไงว่าอันไหนมันมีพิษไม่มีพิษถูกไหมจะแยกได้ยังไงว่าลุงนักรีวิวเนี่ยจะหยิบผ้าผืนไหนเออด็อกเตอร์อากาศะก็เลยเล่าต่อว่าคนร้ายน่าจะใส่ยาพิษลงในซองหรือเปล่า เพราะเขาน่าจะหยิบผ้าเช็ดมือเนี่ยมาล้างมือแล้วต่อมาลุงนักรีวิวเนี่ยเอามือเนี่ยมาหยิบจานแล้วจะกินเออทำให้จานเนี่ยมันติดยาพิษที่มืออยู่แล้วสารวัตรถามต่อว่าก่อนลุงนักรีวิวจะตายอ่ะเขาก็กินไปเยอะเหมือนกันใช่ไหมก็กินไปเยอะประมาณนึงเพราะว่าจานมันแบบจานมันแบบหยิบขึ้นมาแบบมันเหนียวเหนียวใหญ่นะคือแบบเยอะมาก แต่ไม่เห็นว่าเขาจะใช้ผ้าเช็ดมือนี่ด็อกเตอร์เล่าต่อว่าบางทีครับ มันอาจจะติดเชื้อ ระหว่างที่ลุงนักรีวิวเนี่ยกำลัง
มีมีคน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 
เช็ด ด้วยความที่ลุงแกถนัดซ้าย
Stay alert.
จึงน่าจะใช้มือซ้ายหยิบผ้าเช็ดมือ และคนที่นั่งทางซ้ายของลุงแกก็คือฮีโร่อ้าวผมได้อยู่ข้างผมตั้งคิดตั้งนานแล้วว่า ถ้าเกิดว่าร้านมันไม่มีผ้าเช็ดมือมันเป็นไปได้ยาก
ไม่ทันวะ เนี่ยกูคิดว่า
ไม่ทัน
มาก
ข้างล่างจะ
ไม่ทันไม่ทัน
ที่
มีปืน
นั่งอยู่ทางซ้ายของเขาใช่ไหมถ้าเกิดมีที่นั่งมันไม่ติดทางซ้ายเนี่ยเราก็อาจจะ
เจ็บมากเจ็บมากโก้นัดเดียวนัดเดียวนัดเดียว
ยิงไม่โดนเลย
อะ
โก้นัดเดียว
นั่งอยู่ฝั่ง แล้วนั่ง ออกไม่อ่าน
Inside the next
สวย
ยิงไม่โดนโว้ย
ring.
สวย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 
Took the
เขาตอบเนี่ย
Ah,
โก้ยิงไม่โดน
นั่งติดกันเว้ย
nice shot, though.
มันรู้สึกแปลกๆตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยด็อกเตอร์เล่า
Oh, someone got the party started.
ต่อครับเพราะถ้าเกิดว่าเขาวางผ้าเช็ มือที่มียาพิษไว้ข้างๆของนักรีวิวเนี่ยเขาจะสับสน
I think this place needs a little more
ไม่ยากเลย สลับในผ้าไงสลับแล้วผ้ามันก็ไม่เห็น
me. Making contact with enemy.
ข้อมูลถามว่า
Enemy shield cracked.
ในเล่าเขาถามว่า เลยนะแล้วถามต่อว่าเขาจะทำให้มันหายไปได้ยังไงอันนี้คือข้อมูลตอนนี้น้ำหนักมาทางพี่คนนี้มากๆเลยนะด็อกเตอร์ก็เลยบอกว่าเขาจะ ทำให้มันหายไปได้ด้วยการใช้ระบบซูชิจานเรียน
Making contact with enemy.
โอ้
ระหว่างที่ลุงนักรีวิวโดนจน ล้มลงไปใช่ไหมทุกคน
Picked an upgrade that'll make everyone totes gels, which is just relax.
ก็จะต้องจ้องไปที่ร่าง ของ
I got everything under control.
คน
โก้เพื่อนเก็บหมดเลย
ตกใจเออ เป็นอะไรก็เป็นอะไรเงี้ยถ้าพี่บอกเอาผ้าที่มียาพิษใส่ในจานบนสายพานนั้น เนียนๆไปพอผ้าสีขาวม้วนกันเนี่ยมันอาจจะเนียนกับก้อนซูชิสวัสดิ์ก็เลยถามต่อเรื่องถ้าเกิดว่าเขาคืนจานกลับไปบนสายพานเนี่ยน่าจะสะดุดตาใครสักคนในร้านหรือเปล่ามันจะไปเนียนอย่างนั้นไปได้จริงเหรอเออมันสะดุดตามากนะ
สวย
Careful, no kill leader.
แต่มิซึโกะเนี่ยบอ กว่าตอนนั้นเนี่ยครับ
Watch out for
กูต้องไปชุบตรงนู้นเลยเหรอ
ยังไงก็ตาม จานกลับบนสายพานทั้งนั้นเพราะกลัวเรื่อง ยาพิษเออเพราะมันมีคนกินไปไง
We have the benefit. We are inside the ring.
กินเออก็คือต่างคนต่างคือไม่กินแล้วก็วางคือกลัวคนติดยาพิษแล้วคนนั้นก็ล้มลงมาไงพี่หมกก็เลยหันไปถามเถ้าแก่ว่าตอนนั้นเนี่ยสายพานก็โดนหยุดอยู่ไม่ใช่เหรอเออเราจะเก็บยังไงให้มันเนียนอ่ะเถ้าแก่ก็เลยบอกว่าเออสายพานถูกหยุดครับหลังลุงนักรีวิวเนี่ยล้มไปได้ประมาณ
กูต้องไปชุบตรงนู้นอ่ะ เจโก้เพื่อนไปชุบได้แล้ว
สองถึงสาม นาทีซึ่ง สองถึงสาม นาทีเนี่ยมันมีเวลาเพียงพอให้ซูชิที่มันเป็นวานาบิซูชิเป็นผ้านะครับบนจานเนี่ยไหลกลับไปที่ครัวเครื่องล้างจาน ย้อนว่าสองสามนาทีเนี่ยไม่แน่ว่า
Taking him out with a decoy.
สายพานนั้นคนนั้นก็เลยบอกว่าเขาเอาจานที่หยิบมาจานแรกเนี่ยตอนที่ร้านเนี่ยแล้วก็ใส่ ลงไปสายพานนั้นกลับไปซึ่งเพื่อนเหมือนจะเข้าใจผิดแล้วก็ปัดมือทันทีเว้ยก็คือ
Just gotta patch myself up.
Yeah, I'm here. I'm back.
เวลาจานที่ติดชามมานานกับจานที่หลุดลงมาประมาณนี้ซอสก็เลยให้คนไปตรวจสอบหลังร้านให้หาผ้าเช็ดมือเพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาผ้าวางบนจานจริงแล้วจานมันกลับเข้าห้องครัวเนี่ยยังไงผ้าเช็ดมือก็ต้องอยู่หลังร้านใช่ไหมและถ้าเกิดว่ามีรอยนิ้วมือของพี่โหมงบนนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นหลักฐานทันทีส่วนเหตุจูงใจคือการที่เขาทั้งสองคนเคยมีเรื่องการการโดนฉีกหน้าต่อหน้าภรรยาการโดนเขียนคอมเมนต์บนบล็อกของเขาเนี่ยมันเป็นแรงจูงใจมากพอแล้วซึ่งพี่โหมงบอกว่าไม่ต้องไปหาแล้วครับ
Don't ask questions.
Close range.
ผ้าหลังร้านเนี่ยผมยอมรับว่าผมเป็นคนทำเองอ่า สรุปคือฆาตกรคือพี่โหมง
Scan contact with target.
ไม่มีปืน
I'm taking fire.
พี่โหมบอกว่าวันนั้นเนี่ยที่ไปกินซูชิกับภรรยาเนี่ยเขาเป็นหวัด เออ
Faking him out with a decoy.
ลิ้นเลยไม่ค่อย
Recharging my shields.
รับรสและที่สำคัญแล้วเนี่ยปลาลิ้นหมาเนี่ยมันถูกเก็บใส่ไว้บนจานปลาจานเดียวด้วยฝีมือของลุงนักรีวิวนี่แหละซึ่งทำให้พี่โหมเนี่ยเข้าใจผิดพี่โหมบอกว่าลุงนักรีวิวเนี่ยน่าจะอิจฉา ภรรยากับ
Taking a moment to heal.
พี่โหมมากเลยจงใจแกล้งเขาให้อับอายต่อหน้าคนอื่นและหน้าภรรยาของเขาต่อมาลุงคนนั้นคือยังมาคอย ตามมาคอมเมนต์จิกกัดในบล็อกไม่รู้ว่าเขาเกลียดอะไรกันนักกันหนาซึ่งจะมีเรื่องที่
Scanning the area. In combat. Contact.
visual ของภาพที่แบบพี่โหมแกลุงนักรีวิวตอนที่แบบลุงแกทำหน้าตกใจ
Frag out. Get out there and bamboozle.
ไม่มีปืน
ตาบนหน้านี่ไปแล้วแกก็ต้องแบบเสียหน้า
Getting shot at. Amped cover for you.
ไม่มีปืน ไม่มีปืน
Charging my shields.
Raw magnetism. Taking a moment to recharge. Grenade!
Bloody hell. Amped cover's gone.
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
Healing up. Hold on.
ช่วยด้วยช่วยด้วย
Our aim is clear. Enemies lie that way. Send in a decoy. Wait. No, no, I'm got the decoy.
มันนานแล้ว
Shots fired.
เรารู้ก็เจอบ่อยๆอยู่แล้ว
Tossing up some amped cover.
แต่แค่มันจัด meeting แบบพบปะกันเลยแล้วก็ เราเราจะออกพวกของชำร่วยพวกอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าพวกนั้นจะออกพวกเอ่อติดไอจองสถานที่พวกนั้นมันจะจ่ายอะไรพวกนี้แหละ
โอ้มันเจ็บมากเลย
ของชำร่วยคือไอ้นี่มันเป็นครั้งที่หนึ่ง
แต่ว่าตอนนี้น่าจะฮิวแล้ว
จัดให้แบบใหญ่เลยไม่ใช่ไม่ใช่ถึงงานใหญ่ แต่ว่าของชำร่วยเขาที่ให้เขาแบบ
นี่อยู่นี่อยู่นี่ใกล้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 
อะไรแบบเนี้ยเพราะว่าจะให้แก้วอะไรให้ที่อะไร
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งโก้
ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้โดนโดนใครวะ
ก็ดูก็มาดูหน่อยแหละ
Upgrade and ready to take on the world.
แก้ว
At least. Healing up. Hold on.
อะไรพวกนี้แหละแล้วก็แล้วก็ทีนี้ก็
ช่วยด้วยช่วยด้วย
แล้วก็จัดประชุมก็พูดคุยกันอะไรแบบเนี้ยเพราะว่ากะจะให้เขามากินข้าวเที่ยงก็คือนัดเขาสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงเนี่ยต้องถึงนาราบุรี นะ
Charging my shields.
แล้วก็จะมีโต๊ะอ่าเป็นแบบ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เขาเรียกว่าตักกัน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โก้เห็นที่แก
บุฟเฟ่ต์
กี่ตัว
อาจจะให้เขามากินข้าวแล้วก็
ตัวเดียวตัวเดียว
ก็พอบ่ายโมง
ตายละ
อ่าบ่ายโมงก็คือมาประชุมอะก็คือพูดคุยเป็นวิทยากรอะไรแบบเนี้ยเปิดให้ดูว่าบริษัท ไอ จี ก่อตั้งมาเท่าไหร่แล้วหรืออะไรเนี้ย
Half the squad's left.
คุยมี แคมเปญอะไรบ้างแล้วก็ประมาณบ่ายสองบ่ายสามก็เสร็จประมาณนี้ก็คือวันเสาร์ก็ปิดร้านเลยวันเสาร์ก็ปิด
Better put on your dancing shoes.
โก้เนี่ยมาเอาปืน
ไปรวมกันเพราะว่าตัวตัวแทนทุกคนนะมากินเบียร์อีกตัวนึงตัวนี้เป็นตัวนึงแล้วตัวนี้ตัวนึง
Rep- Extended energy magazine here. Level three.
ก็ไอ้น้ำหวานมันก็เป็นตัวแทนเราอยู่แล้ว
No, I take that back.
อูเอียด ก็ มันก็เป็นตัวแทนเราอยู่แล้วถูกไหมอูดมศักดิ์เบอร์ก็รู้จักกันอยู่เบอร์ถูกไหมก็ไม่มีอะไรก็เดี๋ยวคุยให้ป้าฟังเพราะป้าจะจัดอยู่แล้ว
Chill, mates. Just grab this.
ไม่มีทนาย
แต่วิทยากรนั้นรู้สึกว่ามีแค่สองคนนั่นแหละแล้วก็ทีนี้ก็เอาน้าตุ้ยเอาอะไรพวกเนี้ยไปถ้าจะสอบถามเรื่องเกมเรื่องอะไรแบบเนี้ย
มีคนไหม
ก็ไปหมดไอ้นกไอ้อ้ออะไรไปหมด
มีคนไหมมีคนไหม
ตรงนี้ตอนนี้ไม่มีอ่ะเข้าวงเข้าวงโก้ตอนนี้ไม่มี
แล้วถ้าจิมมี่มันอยู่หรือว่าไม่ไอ้นู่นนี่นั่นพวกอาจจะให้มันมาถ่ายรูปให้หน่อย
เออจริง
แต่ถ้า
นี่มาถ่ายรูป
แต่ถ้ามันไม่อยู่ก็เราก็ถ่ายกันเองไม่เป็นไร เออถ่ายกันเอง
ไปตรงสีม่วงไปตรง สีม่วง
One minute. Rings close. Plenty of time to
ไปตรงสีม่วง
หืม
ประมาณสิ้นเดือนมิถุนาแต่จะเลือกเป็นวันเสาร์วันไหนก็ได้แต่เป็นวันเสาร์เข้าใจไหม
ชุบ
สิ้นเดือนมิถุนาไม่รู้แล้วแต่ว่าจะลงวันไหน
ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน
ประมาณนั้นแหละที่คิดไว้คุยกับพี่บีวันเนี้ยเพราะว่า
Forty-five seconds.
ฮะชุบเพื่อน
อะไรรู้ไหมที่จะจัดอะ
Move it or lose it.
เพราะว่าจะมีการมอบเกียรติบัตรให้กับคนด้วย
ชุบเพื่อนอะไรอ่ะ
ขายได้ยอดหนึ่งล้านปีที่แล้วปีหกสามอ่ะ ดังเลยเด่น
แล้วเขาได้เงินอะไรมั่งอ่ะ
ได้เกียรติบัตรอย่างเดียว แล้วเราก็อาจจะต้องไป หาซื้ออะไรไง
Thirty seconds. Rings close.
ที่เป็นของขอบคุณเขาอะเข้าใจไหมแม่จะไปดูพวกอาจจะเป็นแบบ
เพื่อนเกาะม่วงอ่ะเดี๋ยว
เอ่ อ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นเป็นเรือก็ได้แม่เรือแก้วเรืออะไรแบบเนี้ยเข้าใจไหม
Someone traveled through here.
ไม่ว่าไม่ ไม่เหมาะสม
Loud and clear.
ควรที่จะให้เป็นของที่ว่าดูดีแล้วมีไอ้นั้นเลย
แบบตั้งโชว์อะอะไรก็ได้ที่เป็น เรือแก้วก็ได้หรืออะไรก็ได้เป็นพระก็ได้เข้าใจไหม
เออ
แค่นี้แหละให้เขาคือเขาว่าได้กิตติบัตรอยู่แล้วเข้าใจไหม
Replicator there.
อืม
แต่แค่มอบไอ้ เนี้ยเพิ่มเติมเข้าไปแค่นั้น
Might have ammo.
แหละ
Not that Sheila needs it.
แต่คนอื่นนั่นก็อยากให้น้อยหน้าเดี๋ยวเขาจะไอ้นั่นอีก
She makes it all.
ไม่ตรงนู้นยิงกันอยู่ตรงนู้นยิงกันอยู่
แต่ให้เห็นว่าเออ
Bad guy over there.
มันได้ดีนั้นเขาจะได้เกียรติบัตรแบบนี้เข้าใจไหมเออแต่ว่า
แค่เกียรติบัตรไม่พอหรอกเขาก็อยากได้
เกียรติบัตรไม่พอไม่พอยัง
เอาปะ
ไงเรามันโชว์ให้เห็นว่าเนี่ยยอดขายเยอะแต่เขาได้เงินในนู้นอยู่แล้วเราไม่เหมือนกับที่อื่นไม่อยากให้เหมือนกับที่อื่น
Never mind.
แต่เรามันให้ ไงของชำร่วยเขาอยู่แล้วถูกไหมแก้ว
Hostile spotted.
เอาปะเอาปะสู้ปะสู้ปะโก้สู้
กระเป๋านี่เยอะแล้วนะแม่ที่ไหนให้อะถูกไหม แต่ว่าเราจะอาจไปหาหา แบบของที่มันแบบ
Heard that.
gift ชง gift shop หน่อยอะไรแบบนี้ไหม
เออ
ไปเป็น แบบเซรามิกนะของเซรา
Care package on high.
มิกที่มันดีๆหน่อยให้เขา
Favor from the gods.
เพราะโบจะชวน หมดเลยไอ้น้องไอ้น็อตอะไรพวกเนี้ยมันรู้จักกันหมดแล้ว
Laser sight here. Level three.
แต่ว่าโบจะคุยกับป้านิดนึงว่า
Might be something
เดี๋ยว พวกมึงต้องบอกไอ้ไอ้พวกนี้ว่าเอ่อ
Ah, thank you.
เราไป อยู่มุมตึกดี
เรื่อง
กว่า
เวลาตอนที่มันพูดนะ
Hey, you, my friend, are very
เอามือที่สามไป
มันพูดเรื่องค่าคอมอะไร เพราะว่าเราตัดไม่เหมือนคนอื่นอ่ะ
เออ ใช่ใช่
บางทีเราให้ไม่เต็มให้นู่นนี่นั่นเออ
มั่วเลยตกลงไม่เหมือนแต่ละคนเลย
เราให้ไม่เหมือนกัน
เออว่าเอาไปรู้ซวยเลยอ่ะ
เราห้ามเราห้ามพูด ใช่ บอกว่าให้ให้พูดหลังไมค์ให้พูดหลังไมค์อะไรแบบมันมีคนถามอยู่แล้วเวลา
Bad guy over there.
มีมีมีคนมีคน
พูดแบบเนี้ยเข้าใจไหม แต่ว่าเราพูดตรงๆ
น็อกแล้วโก้
ช่วยด้วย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 
ถ้ามันได้น้อยได้อะไรพี่ก็มาเปิดโค้ดดิ
ตัวนึงเจ็บ
Nice shot, though.
หยิบปืนไม่ได้หยิบปืนไม่ได้
พี่ก็ขายตรงๆเลยนะโดนปิดโค้ด
Send in a decoy.
มันชุบเพื่อนอยู่มันชุบเพื่อนอยู่มันชุบเพื่อนอยู่
ไม่มีคอลเลกชันอะไร
คอลเลคชันคืออะไร
น็อก
หมายถึงว่าคนเปิดโค้ดอ่ะ
รีไว้มีรีไว้รีไว้
ที่ที่ ที่ที่
Hey now, another squad coming in.
เอาแต่หัวข้อก็ได้ อะ
Scanning the area.
โห another squad coming in
Bam! There goes a blue holster.
เหมือนทำปุ๊บ
อ๋อคอลเลคชันฟรีอันนั้นไม่มีของเราเราตกลงแล้วว่าของเราจะไม่มีเราก็คุยกันได้ตรง
Like that. Recharging shields.
เออต้องเตรียมให้ดี
ๆไม่ไม่ใช่ต้องเตรียมไม่เตรียมแม่ไอเนี้ยเราพูดในนามของเราเราพูดว่าเรามีดีตรงนี้แต่เราไม่เหมือนคนอื่น
ไปเพื่อนไปชุบโก้วะ ครบยัง
หมายถึงว่าถ้ามีป้า ไม่ได้
Healing up. Hold on.
Broken enemy shield.
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่เนี่ยป้าก็ต้องอยู่ด้วยไง
ไม่มีเลือดเลยไม่มีเลือดเลย
มาตกลงกัน
Down to the enemy.
ถ้าถ้าแกนั้น
Giving my shields a recharge.
โอ้ยวุ่นวายจัดเลย
ต้องมาสองคนเพราะว่าไอ้ไอ้มันถ้าพูดเกี่ยวกับตัวแทนไอ้ไอ้จะ นั่นรู้เรื่องมากกว่า
One sec, heal up.
เออ
แต่ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานทั่วไป
วุ่นวายจัดเลยว่ะ
เออ
ตายหมดเลยเหรอ
ไอ้จะนั่นจะคุ้มกว่า
บิ้วบิ้วแล้วก็พอล่อนลื่นเลยเลย
แล้วไม่ให้มันพูดได้ไงเพราะว่ามันที่ที่มันจัดมันเป็นคนจัดไอ้อาจารย์รัตน์อะ แล้วรู้ไหมมันไปตอนที่ไปที่ใส่ คุณไพศาล ไป
One minute. Rings close.
เข้าไปตัดเรื่อง
Plenty of time to jam.
ก็พูดเกี่ยวกับเรื่อง เกมไง
I think this place needs a little more
ไอ้ที่เดี๋ยวฟ้า
เออ
me.
มีคนชุบมีคนชุบมีคนชุบ
ไพศาลอะไรที่
อื ม
ที่ไม่ใช่ไพศาลในไอ้อะไรนะเออไพศาลเนี่ยที่สุราษฎร์อะ
Might be something good there. Open door here. Well, bad guy.
เอาไพศาล
ไม่ใช่ที่
Got a bad guy.
Hold your butts.
ไอ้ไอ้
Crafting.
จรูนที่จรูนไหมอ่ะ
Rings close in forty-five.
ไม่ไอ้ลุงไพศาลไง
It's close.
ย้ายไปอยู่นครแล้วตอนนี้
ไม่ใช่หัวหน้าหัวหน้า หัวหน้าภาคที่
A decoy escape deployed.
ชื่อไพศาลไหมอะ
เออนั่นแหละพี่ไพศาลที่ไปมานี่นี่ไหมที่ไปมาแต่แกไม่ได้ไปไง
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ใช่คนขาวๆมันคือใครแล้วมั้งไม่ใช่ไพศาลนะ
เยอะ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  เยอะ
Bad guy get revived.
ถอยก่อนถอยถอยถอย
คนขาวๆมัน ประดิษฐ์อะ
Rings close.
ถอยแล้วถอยแล้วถอย แล้ว
thirty seconds. Let's turn it up, mates.
มันมีจรูนไพศาลประดิษฐ์
เพื่อนมันไหวไหมนะ
ประดิษฐ์เนี่ยอยู่กรุงเทพ
เยอะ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 โก้โก้โก้หาทางรอดเอา
ไพศาลไอ้เนี่ยไพศาล
จะออกแล้ว
รอดใช่ไหม
เขา save อยู่นี่นะเขา save อยู่นี่นะ
ไม่
ช่วยอยากช่วยเพื่อนอะแต่ว่า
แล้ว
ช่วยไม่
Hey, mate,
เขาเขา save อยู่นี่นะเขา
ได้ ว่ะ
I down one.
save อยู่นี่นะ
ให้มันคิดไปแล้วเพราะว่าวันเนี้ยมันโทรมาคุยกูบอกว่าทำไมของโบมัน
ได้ได้ได้
โบมัน
ตรงไหนที่คิดว่าปลอดภัยอะเอาเลยกู
เองได้ได้โล่เองได้กี่บาท
หลังกูก็มีชุบ
ไม่มีชุบไม่มีอะไรเลย
โอ้ อยากไปค้าให้เพื่อนอะแต่ค้าไงวะ
Ring's moving and we're all outside. Let's not die this way. Cool?
มันมันจะค้ามันจะค้า
มันจะค้าเหรอมันจะไป
ไปใช้ที่ค้ามันอ่ะ
เห็นแล้วมันจะไปมันจะเข้าวงมันจะเข้าวง กูแอบก่อนเดี๋ยวมันเห็นกู
เขาหยิบศพแล้วเขาหยิบศพแล้ว
An enemy landed.
เขาหยิบศพแล้ว
มันมาหากูมาหากูกู
Don't sweat it. I saved the day. Got their banner. Shotgun bolt here. Level three. Give me a sec.
กูโดนยิงเหรอ
Healing.
ไม่ไม่ไม่เขาเขาเขานอกวง
Healing up.
ชุบยังไงวะกูไม่มีที่ชุบว่ะโก้
Hold on.
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขาตาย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 
ตายเหรอ
They got me.
มาโก้คามมาโก้คามมา
Nice shot, though. Not all of us are in the ring. Hurry up. Don't forget to wipe.
ได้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 
เขารอดเขารอดเขารอดรอดรอด
ได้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 
โอ้พระเจ้า
Your time is not over yet.
เรารอด
โก้มีที่ชุบปะ
มียามียาเขามี
Healing up.
ยา
Hold on. Wicked.
ไม่มีที่ชุบอะที่
Got me an upgrade, mates.
แบบฐานให้เพื่อนชุบ อะ
ไม่มีชุบไม่มีชุบ
Must have leveled up. Got me a new upgrade.
ลองขึ้นชั้นสองดูดิมันมี
ต้องไปอยู่ในวง
Spin.
เปล่า
One minute.
มีไหมมีไหม
Rings close.
Forget that.
Plenty of time to jam.
โอ้ขึ้นชั้นสองขึ้นยังไงอะขึ้นก็เจ๋ง
save เลย save เลย save เลยปล่อยมัน
ต้องรอมันไฟท์กันว่ะกู ไม่งั้นเราทำอะไรไม่ได้เลย
Less than one minute. The ring is not far.
เพราะเราทำอะไรไม่ได้เลย โอ้มีคน survey เรียบร้อยเลยว่ะ โคตรได้เปรียบอะ
Safe อยู่เนี่ย safe อยู่เนี่ย
Thirty seconds remain.
เราค่อยเข้า วง
Safety is an arrow shot away.
ยิงกันอยู่อะ
เดี๋ยวฉันจะไปอาบน้ำแล้วแกจะอาบแล้วยังโบ้ สี่ทุ่มอีกแล้วเดี๋ยวทำงานอีกพรุ่งนี้
เราไปแอบสะพานได้นะ โก้เราต้องไปแล้ววงบีบแล้วโก้
Gogglebox shot.
โก้ไป
มีคนไหมมีคนไหม
เห็นยังไม่กินนะ
ฮะ
ไม่รู้ว่ะแต่เราต้องไปอ่ะ
In progress.
โก้มาใต้สะพานมา
นั่นแหละ
Use the map as your guide.
นี่นี่นี่ตรงนี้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 
นั่นแหละ
ทำเลทองทำเลทองทำเลทองเราต้องรีบ
Putting up some amp cover.
หรือเปล่ามันเหมือนเดิม เราไปทำฟาร์มทุกครั้งอะที่เรา
โก้มันรู้มันรู้โก้มันรู้โก้มันรู้
ไม่มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
โก้มันรู้ มันไม่รู้ว่ามันห้าตี้อ่ะอาจจะมีสักตี้ที่เห็นเรา เราแพ้เนี่ยเราอยู่ในมุมนี้โดนระเบิดยัดตายเลยอะ
ดีแล้วเรื่องการช่วยไปก็คือตอนนี้เนี่ยมีการตัด
ก็สี่สควอตแล้ว
พอไป
สุดท้ายเราต้องเข้าแล้ว
หาฟ้าด้วยกัน ไม่ไม่รู้เลย ไม่ได้จะไปโอนให้ฟ้าอยู่ทำไม แล้วทีเนี้ยไอ้
รอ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 มันยิงกันโก้รอมันยิงกัน
พี่เวียนกับไอ้โบพูดเลยก็คือมันก็จะเป็นหนี้ตอนเดือนขอเดือนที่
มีอ้อมหลังไหมนะ
หน่อยในการจัดการ
ต้องแอบก่อนวะ
น้องโบ้ก็น้องโบ้อยู่แล้วโบ้ก็แทนตัวเองว่าน้อง
นาทีนึงอะนาทีนึงอะ
The ring is close.
เราปีนเช็คดู
โบ้จับจัดแค่เพื่อน
ก็รอมันตีกันก็ได้เราไม่ต้องเช็ค
สแกนดูดิสแกนดู
สแกนมันก็รู้ดิโก้
ไม่ไม่ไม่สแกนไปเลยสแกนไปเลยมันไม่รู้หรอกว่าใครเป็นใคร
ถ้ามันยิงกันอยู่
แต่ทำไงได้อะ
ยิงกันอยู่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
อยู่ไหนวะ
The ring is not far.
สาม squad สาม squad เนี่ยเรามันยิงกันแล้วเราเข้าแล้วจบเลยโก้
ชอบมันไม่ชอบอยู่
รอมันก่อนรอมันก่อน
เรามันยิงกันแล้วเราเข้าแล้วจบเลยนั่นน่ะยิงแล้วยิงแล้ว ไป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 
ได้ยินเสียงเหรอ
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงได้ยินเสียงมาแล้ว
อยู่ไหนวะ
โบ้ทำได้
นู่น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 ข้างบน โก้เสียเปรียบเสียเปรียบเสียเปรียบวะ โก้ยิงแล้ว
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
มันยิงกันไม่น็อกทีอ่ะ
เข้าสะพานก่อนเข้าสะพานก่อนใต้สะพานดักไว้ดักไว้ดักไว้
อุ้ย โหโคตรคมเลย โคตรคมเลย
Almost there.
แย่แล้วว่ะแบบนี้มันจะมาสนใจเราอ่ะ
Tossing Arcstar.
Taking a moment to heal.
โก้โก้โก้ วงขยับแล้ว
No one is inside.
สะพาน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  ใต้สะพานยังรอดไหม
ไม่รอดหรอ
มันไม่กล้าแต่ว่า
Healing up.
ไม่มีตรงไหนรอดเลยเหรอวะ
ไม่รอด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  มันอยู่บนหัวเขา
หาที่ที่ปลอดภัย
Taking a moment to recharge my shield.
ซึ่งสถานการณ์แบบนี้คือแทบไม่มีเลยอะ
เขาอยู่เนินเนี่ย
Taking a moment to heal.
โอ้มันเห็น
I am taking fire.
มันเห็นโอ้เชิต
เขาเขาอยู่ในวงเขาอยู่ในวงเขาอยู่ในวง
Taking a moment to recharge my
เขาแหลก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 
โอ้ กูโดนไฟไว้ เหี้ย
เขา save นะเขา save รอที่สองนะ
ได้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 นี่ที่สามอยู่ที่กูอะที่สามคนเดียว
มีคนเดียวเหรอ
ที่สามคนเดียวมันน็อกอยู่ที่กูอะ
Forty. Frag out. Tossing the frag.
เอ้า ที่สาม ที่สามยังมีอีกเหรออ๋อยังมีอีกคนนี่หว่ามันน็อกเลย
Thirty seconds before the ring closes.
ไม่ได้อยู่ด้วยกันอะโก้
Yes, it's close.
เฮ้ยหนึ่งวีหนึ่ง
ตัวท้ายอะ เฮ้ย
One squad left.
เออเนี่ย
Nine. I've got this.
ที่สองอะ โก้ถ้าได้ยิงชนะเลย
ยิงอะไรวะ จะไปสู้มันยังไงน่ะ เรายังก่อฟ้าอยู่เลยอะ
<laughs> ที่สองว่ะ บอกเป็นอย่าง